สวัสดีครับ ผมเซลดิกนะครับจากเต็นท์ศิริพรนะครับธุรกิจยนต์นะครับ สาขากรุงเทพนะครับกทม พัฒนาการซอย ยี่สิบเก้า นะครับเอ่อเต็นท์ศิริพรเรานะครับมี สาม สาขานะครับ มีเอ่อสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่เชียงใหม่ลำพูนนะครับ แล้วก็กรุงเทพหน้าที่แห่งนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเอ่อเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นปี สิบสี่ นะครับเป็นตัว X Series เอ่อเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันรอบคันเลยครับพี่ อ่าเดินมาเลย ครับอ่าเดินเดินดูรอบคันนะครับอ่าอันนี้เป็นโลโก้สีแดงนะครับ เป็นสเปคแคปนะครับ แล้วข้างหน้านะครับอ่าข้างหน้าเป็นโลโก้สีแดงนะครับ เป็นโลโก้อีซูซุสีแดงกระจังหน้านะครับ เป็นสีเทานะครับรถคันนี้อ่าพร้อมใช้งานเลยครับอ่าแม็กนะครับ ตัวแม็กนะครับ เป็นอลลอยนะครับ ติดจากโรงงานเลยนะครับ สีเทาโครเมียม ครับผมมาดูภายในนะครับ ครับผมคันนี้นะครับอ่าภายในนะครับคาดด้วยสีแดงนะครับ ผมเป็นตัว X Series นะครับโลโก้ที่พวงมาลัยเป็นสีแดงนะครับผมอ่าคันนี้มี ห้า เกียร์นะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สวยๆเลยครับคันนี้อ่าเดินดูรอบคันกันได้ครับ คันนี้นะครับอ่ามีสเกิร์ตมาให้ เป็นเอ่อชุดสเกิร์ตข้างครับ ติดจากโรงงานเลยครับผมอ่านะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับผมปีหกเจ็ดนะครับ อ่าครับผม ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเป็น X Series คันนี้หรือเป็นรุ่นอื่นนะครับอ่ายินดีให้คำแนะนำนะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับ ออกรถเนี่ยง่ายมากนะครับผมอ่าอนุมัติไวนะครับผมเอ่อออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะค้าขายนะครับเอ่อรับสดนะครับผมเอ่อมีสลิปหรือไม่มีสลิปเป็นพนักงานบัญชีเอ่อพนักงานนะครับ พนักงานโรงงานนะครับ มีสลิปหรือไม่มีสลิปเอ่อออกได้นะครับผมเอ่อสนใจรุ่นไหนนะครับ ติดต่อมาสอบถามได้นะครับ ทางเพจหรือทางเบอร์นะครับ ที่ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับผมครับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ